ครับมันจะเป็นภารกิจแบบนี้เลยนะครับนี่ภารกิจสีฟ้าแบบนี้เลยปะนี่แบบนี้เลยนะครับจากนั้นกดใช้ไปได้เลยนะครับนี่ตามเมาส์ไปเลยนะ ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับพี่จะมาสอนทำภารกิจนะครับเล่นยังไงรับของฟรียังไงนั่นเองแล้วก็จะมาอัปเดตในส่วนกิจกรรมเยอะแยะมากมายในส่วนคลิปนี้ในส่วนแพทใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับเวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะครับ โอ บี ที่สามสิบสองนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมมาโอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่พาไปดูของใหม่กันก่อนที่อัปเดตเข้ามาใน patch นี้นะครับก็จะมีนะครับคู่หูตัวนี้เลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นี่เป็นชื่อแฟชนั่นเองนะครับแฟชนะครับน้องเต่าแฟชนั่นเองนะครับนี่เป็นไงเป็นกระดองแบบนี้เลยนะครับโอ้โหอย่างเท่นะครับผม <laughs> เต่าเขียวเต่าเขียวนะครับส่วน skill นะครับ skill ก็คือนะครับผมลดความเสียหายที่ได้รับจากด้านหลังนะครับจากมีดและกระสุนนั่นเอง สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อย หน่วยนะครับ cooldown หนึ่งร้อยห้าสิบ วินั่นเองอันนี้เลเวลหนึ่งนะครับโอ้โหโกงจัดๆนะครับส่วนเลเวลสองก็คืออ่า ลดความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วิหรือประมาณ สอง นาทีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ วิเนาะส่วนเลเวลสุดท้ายเลเวลสามนะครับผมก็คือลดความเสียหายนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ cooldown เก้าสิบ วินั่นเองนะครับหรือนาทีเศษๆประมาณนี้นะก็ถือว่าโกงเลยทีเดียวสำหรับคู่หูตัวใหม่นะครับน่าจะมาเร็วๆนี้นะครับผมเนี่ยนะครับนี่ตอนนี้ก็มีตัวออกมาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มานะครับไม่แจกฟรีก็ top up ประมาณนั้นนะครับส่วนที่สองนะครับคืออะไรเอ่ยนะครับเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็น กิจกรรมตัวนี้นะครับซุ้มประตูมังกรทองนั่นเองนะครับผมมาโอ้โหชื่อโคตรเอาเรื่องนะครับผมนะชื่อโคตรเอาเรื่องมาเรามาดูกันว่าจะเป็นกิจกรรมแบบไหนนะครับก็จะเป็นเปลี่ยนเพลงก่อนนะครับเป็นกิจกรรมประตูสู่สมบัตินั่นเองเล่นง่ายๆครับผมมาทีแรกให้อ่าเราต้องเลือกนะครับผม item ก่อนจะเลือกอันไหนนะครับพี่เลือกเป็น skin ปืนตัวนี้เห็นปะนะครับ skin ปืนตัวนี้ทีนี้มันจะจับคู่มาลงในประตูนะครับหนึ่งประตูเท่านั้นนะครับทีนี้ อีกหนึ่งประตูเนี่ยจะเลือกนะครับผมนะตัวเกมจะเลือกจากฝั่งขวามือตรงนี้เห็นปะเลือกเข้ามานะครับอยู่เป็นเป็นสองประตูครับทีนี้จะให้เราเปิดนะครับเราดวงดีก็เปิดได้ skin ปืนตามที่พี่เลือกไปอันแรกเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราดวงซวยเราจะได้ในส่วนฝั่งขวามือนะครับตามนี้เนาะเข้าใจนะครับผมนะทีนี้มันก็จะ reset ใหม่หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับประมาณนี้แล้วก็จะตัดออกประมาณนี้เลยไหมตอนแรกพี่ได้เป็น airboard ได้ไหมมันก็ตัดออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนี้เลยนะครับเล่นง่ายๆสำหรับกิจกรรมนี้นะครับในส่วนต่อไปก็จะมีบัตรฟรีด้วยนะครับนี่บัตรฟรีพี่ลืมบอกเลยนะครับนี่นี่เป็นกิจกรรมบัตรสร้างห้อง craft land ฟรีๆนะครับผมโอ้โหรับกันยับยับกันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ แล้วก็มี rank มาใหม่ด้วยนะครับตา rank ใหม่นะครับนี่นะครับตา rank ใหม่ สี่ วี สี่ โคตรสวยนะครับพี่บอกเลยว่าโคตรสวยเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับ rank สี่ วี สี่ บอกเลยว่าอย่างสวยนี่เป็นห้าเหลี่ยมโอ้โหสวยจัดๆดูดิเนี่ยยิ่ง rank แดงนะแม่งสวยชิบหายดูดินะครับผมเนี่ยโคตรสวยแล้วก็ rank diamond rank master rank grand เนี่ยดูดิโอ้ rank grand เนี่ยเป็นน่าจะเป็นกี่เหลี่ยมไม่หลายเหลี่ยมนะนะครับไหนปะอืมสวยจัดๆนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีก rank หนึ่งนะครับเป็น rank วางระเบิดนะครับผมอ่ะทำไมมีให้เลือกวะนะครับเดี๋ยวพี่ดูใหม่ก่อนนะมันมีอีก rank หนึ่งอ่ะ rank rank วางระเบิดอ่ะพี่ดูในอันไหนวะ Free Fire ธรรมดาหรือเปล่ามันจะมีให้เลือกตรงเนี้ยนะเป็นสามอันนะนะเป็นสามอันนะเดี๋ยวพี่เปิดดูก่อนมันมีหรือเปล่าอ่ะ อ่ะเดี๋ยวขอเข้า Free Fire ธรรมดาแป๊บหนึ่งนะครับผมนะตอนนี้ก็คือพี่เข้าสองอันเลย Free Fire Max แล้วก็ Free Fire อ่าธรรมดานะครับ Free Fire Max เนี่ยก็คือจะมีในส่วนหลายอย่างเลยมีทั้งเพลงนะครับเลือกเพลงได้ด้วยในส่วนหน้าล็อบบี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวพี่ขอพาเข้าไปดูเลยแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงในส่วนนี้นะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมในส่วน rank rank ในนี้มันมีให้เลือกนะตัวเกมธรรมดาเอ้าไม่มีแล้วเหรอตัวแรกมีนะตัวแรกมีนะมีสามอันมี rank โหมดวางระเบิดด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับนะครับผมกิจกรรมที่อัปเดตเข้าใหม่แล้วก็อัปเดตใหม่ล่าสุดเดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีละกันนะครับทีนี้มาเราไปทำภารกิจกันดีกว่านะครับสำหรับนะครับภารกิจนะครับเก็บกล่องแล้วก็รับของฟรีนั่นเองนะครับไปจะเป็นยังไง มาตามพี่มาเลยนะครับขั้นแรกให้เราเลือกที่โหมดจัดลำดับก่อนนะครับมันอยู่ในโหมดจัดลำดับนั่นเองจากนั้นก็กดเริ่มเกมไปเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนนะครับเวลาเข้าเกมไปเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนประมาณไหนนะครับผมอ่ะมัน drop ได้ทุกที่นั่นแหละนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมไปเราตัดเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับผมโอเคพอได้แบบนี้นะครับเห็นไหมถ้ามันจะเป็นภารกิจแบบนี้เลยนะครับนี่ภารกิจสีฟ้าแบบนี้เลยปะนี่แบบนี้เลยนะครับจากนั้นกดใช้ไปได้เลยนะครับนี่ตามเมาส์พี่เลยนะกดใช้ภารกิจปุ๊บอ่าพอเราได้รับภารกิจเห็นปะเห็นกล่องข้างบนปะมันจะมีกล่องอยู่เนี่ยเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยสีฟ้าตรงนี้เห็นปะเออนั่นแหละนะครับเราต้องไปเก็บตรงกล่องตรงนี้นะครับไปวิ่งไปเลยนะครับน่าจะอยู่บนเขานะครับเนี่ย นะครับผมอ่ะนะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าในกล่องนี้เนี่ยจะมีของฟรีอะไรกันบ้างนะครับโอ้โหสำหรับสายแคมป์สายแอบนะครับผมพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับเราไม่ต้องวิ่งไปฟาร์มให้ยุ่งยากนะครับผมเนี่ย แค่เราขยันนะครับทำภารกิจนะครับหาภารกิจแบบนี้ทำเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าแป๊บเดียวนะครับผมเราได้ของแบบแป๊บเดียวเลยนะครับผมนะสำหรับของที่เขามีในกล่องนะครับผมอ่ะพี่ขอขึ้นไปก่อนนะครับน่าจะอยู่ข้างบนนี้นะครับผม อ่าเจอเรียบร้อยนะครับเฮ้ยภารกิจอันสอง อ่ะโอเคอย่าเพิ่งกดรับนะครับอ่าเราต้องทำภารกิจอันแรกให้เสร็จก่อนนะครับนี่ภารกิจอันแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยปะเป็นกล่องแบบนี้เลยปะเนี่ยนะครับจากนั้นให้เรานะครับกดที่กล่องตรงนี้เห็นเมาส์พี่ไหมกดที่กล่องสมบัติเลยนะครับปึ๊บอ่าเรียบร้อยเราได้รับเรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับอ่าพอได้รับของฟรีมาแล้วเก็บภารกิจสองต่อได้เลยนะครับนี่ภารกิจสองอยู่ตรงนี้อ่าโอ้โหอยู่ติดๆกันเลยนะครับผมปึ๊บอ่าจากนั้นนั่งลงปึ๊บอ่าเห็นไหมจากนั้นกดใช้เหมือนเดิมครับผมปึ๊บอ่าภารกิจก็จะเด้งให้เราโอ้โห อย่าบอกนะมีสองอันอ๋อนี่เก็บแล้วอันนี้เก็บแล้วมันเก็บไม่ได้นะครับทีนี้เราไปต่อที่สองกันเลยนะครับผมนี่อยู่นู่นโคตรไกลเลยนะครับเราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับผมอ่ะวิ่งไปเลยเรื่อยๆนะครับผมยาวๆไปครับผมนู่นอยู่อย่างไกลนะครับอันที่แล้วเนี่ยมันก็จะบอกนะครับว่าเราเก็บอันแรกได้แล้วมันก็จะ mark จุดให้นะครับเราเก็บได้แล้วนะครับมันก็จะขึ้นกล่องสมบัติสีดำนั่นเองนะครับในส่วนต่อไปเนี่ยเราต้องไปเก็บอันใหม่นะครับที่เราเปิดภารกิจเมื่อกี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวยาวไปเลยนะครับผมไปเดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนที่มันถึงแล้วเลยแล้วกันเนาะนะครับในส่วนนี้นะครับ โอเคตอนนี้เห็นแล้วใช่ไหมเต็มส้มทองทองเห็นไหมนี่โอ้โหอยู่ตรงลานเลยนะครับผมมันจะมีนับเวลาถอยหลังด้วยนะเห็นไหมเห็นอยู่ในแผนที่แมปไหมนะครับผมเนี่ยเห็นไหมในแผนที่มันจะมีจับเวลาถอยหลังเห็นไหมอ่าหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งวินะครับห้าสิบเก้าห้าสิบแปดเห็นป่ะนั่นแหละเวลานับถอยหลังเราต้องทำภารกิจให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดนะครับผมอ่ะจากนั้นเรากดเปิดกล่องไปได้เลยนะครับนี่กล่องสีทองแบบนี้กดเปิดปึ๊บอ่าเรียบร้อยเราก็จะได้ในส่วนไอวอลในส่วนอะไรต่างๆนะครับเห็นไหม อ่าในแผนที่เนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับสองกล่องที่เราเก็บไปแล้วนะครับอ่าสองกล่องทองที่เราเก็บไปแล้วจากนั้นเราก็วิ่งหาเหมือนเดิมครับผมหรือว่าฟาร์มไปด้วยก็ได้นะครับผม step นี้ง่ายๆเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการหาสมบัติง่ายๆครับผมภารกิจหาสมบัติง่ายๆเลยนะครับผมนะจะเล่นในโทรศัพท์เล่นในคอม พี ซี ได้หมดนะครับผมลง rank นะครับผมแต่พี่ตอนนี้เนี่ยก็คือเล่นในโหมดลง rank นะครับส่วนโหมดธรรมดาพี่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับก็ลองไปลองเล่นดูเก็บเหมือนพี่ที่พี่สอนนี่แหละนะครับง่ายๆเลยนะครับผม โอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับภารกิจนะครับเก็บ รับของฟรีนั่นเองนะครับเก็บภารกิจรับของฟรีนั่นเองนะครับก็เก็บไปง่ายตามที่พี่สอนเลยนะครับใครที่เห็นโลโก้หรือแสงสีฟ้าเนี่ยนะครับก็รีบไปเก็บเอาเลยนะครับแต่ว่าต้องระวังศัตรูด้วยนะครับพอเราเก็บแสงสีฟ้าเสร็จนะครับให้เราไปเก็บกล่องทองตามภารกิจที่เขาบอกเลยเราก็วิ่งตามหาใน map เลยนะครับที่พี่เล่นเมื่อกี้ก็คืออยู่ใน map จัดอันดับนั่นเองนะครับอยู่ในโหมดจัดอันดับนั่นเองนะครับใครที่อยากไปหารับของฟรีสำหรับสายแคมป์สำหรับสายซุ้มสายแอบนะครับก็ลองไป ลองไปทำภารกิจกันดูนะครับบอกเลยว่าคุ้มจัดแน่นอนนะครับถูกใจแน่นอนสำหรับสายซุ้มสายแอบนะครับผมเออไม่ต้องไปฟาร์มให้เสียเวลานะครับถ้าเราเจอสิ่งนี้เนี่ยเราก็ไปสามารถเก็บได้เลยแล้วก็วิ่งไปเอากล่องทองได้เลยง่ายๆนะครับตามที่พี่สอนเลยง่ายๆเลยนะครับใครที่ทำได้แล้วเนี่ยหรือว่าใครที่ทำไม่ได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับทำไม่ได้เพราะอะไรหาไม่เจอเพราะอะไรหา หาเจอด่านนี้ด่านนู้นด่านนี้คอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับเผื่อน้องๆเผื่อมีบางคนที่ยังไม่รู้ว่าตรงไหนเยอะตรงไหนน้อยนะครับเขาจะได้ทราบด้วยนะครับจะได้ไปหาด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับภารกิจรับของฟรีนะครับเล่นไม่ยากนะครับเล่นไม่ยากนะเพียงแค่เข้าไปในเกมนะครับโดดร่มลงไปเนี่ยนะครับแล้วก็วิ่งหาแป๊บเดียวนะครับวิ่งหาแป๊บเดียวพอเราเจอปั๊บนะครับเอาจริงๆเนี่ย เวลาเรากำลังโดดไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะมันเห็นแสงขึ้นมาเลยนะสีฟ้ามันจะเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับน้องๆลองสังเกตดูได้นะครับมันจะเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมนะอ่านะครับ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการสอนในคลิปนี้นะครับภารกิจเล่นง่ายๆรับของฟรีส่วนกิจกรรมสายฟรีอะไรจะอัปเดตเข้ามาอีกเดี๋ยวพี่จะรีบมาอัปเดตให้ทันท่วงทีเลยนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วเดี๋ยวพี่พาไปดูอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนห้องแต่งตัวนะครับตอนนี้อัปเดตใหม่ไปที่เรียบร้อยมาเดี๋ยวพี่พามาดูเดี๋ยวเป็นไงเป็นใหม่หมดเลยนะดูโคตรเท่ดูดิ ฟังเสียง เปาะเปาะเสียงโหโคตรเท่เลยท่าทางก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นไงโคตรเท่พี่มีครบแล้วแหละท่าทางอ่ะเออขอแอคหน่อยละกันนะครับส่วนอันอื่นก็มีตามนี้ที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็จะมีตรงนี้นี่เป็นเพลงนะครับโอ้โหมีเพลงฟังด้วยเอาจัดจัดนะครับผมส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกบัตรพวกกล่องต่างๆนะครับนี่ตามนี้นะครับผมเนาะไม่มีอะไรมากนะครับในส่วนนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็จะมีชุดนะครับให้บันทึกสองชุดนะครับเห็นปะ นี่มีชุดให้บันทึกสองชุดเพื่อจะนะครับเพื่ออะไรครับเดี๋ยวพี่พาไปดูอ่าสมมติพี่เลือกเอาเป็นชุดไหนดีอะชุดนี้ละกันชุดพี่หลามนะครับแล้วก็บันทึกเป็นชุดที่สองนะเห็นไหมชุดที่หนึ่งเป็นชุดนี้กล้ามทองนะทีนี้มาเรามาดูในส่วนหน้าล็อบบี้กันนะครับเวลาเลือกเลือกยังไงกดที่กดท่าทางครับที่ตัวละครเลยปุ๊บอ่ามันเห็นไหมมันจะมีให้เลือกวงข้างในเนี่ยเป็นชุดหนึ่งชุดสองเห็นไหม ชุดสองพี่ตั้งเป็นอะไรนะชุดพี่หลามใช่ไหมเรากดไปปุ๊บอ่ะกดปุ๊บเห็นไหมก็จะมาชุดพี่หลามเห็นไหมรวดเร็วไหมเราไม่ต้องเข้าห้องแต่งตัวให้เสียเวลาอีกต่อไปนะครับเราสามารถเปลี่ยนชุดหน้าล็อบบี้ได้เลยนะครับนี่เป็นกล้ามทองนี่แค่นี้เองเออง่ายปะเออแค่เนี้ยนี่ง่ายๆนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนะครับกิจกรรมที่อัปเดตเข้าใหม่แล้วก็ภารกิจนะครับสายฟรีแล้วก็สิ่งที่อัปเดตเข้ามาในแพทนี้นะครับก็ได้ทราบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วแหละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ